เรียบร้อยเรียบร้อยอะไร
อะไรติดมือมาไม่รู้เมื่อกี้
Center หน่อยค่ะ center ค่ะคุณโบ
ค่ะ มาแล้วค่ะ
มาเริ่มเลยอ่ะลูกค้าก่อนเลยจ้า
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านรินนะอ๋อ
รอรอคิวนิดนึงเคยเป็นดาราปะเนี่ย
เป็น พี อาร์
เออ หนูต้องรอคิวกล้องก่อนแล้วพอนักข่าวถามหนูค่อยตอบคำถามแรก
ใช่และหนูก็ต้องใส่ฟิลเตอร์ก่อน
อ่ะเดี๋ยววันนี้จัดให้เลยเอาแบบกระดาษเลยเอาหยวกกล้วยอ่ะ
เอ้ย
โอ้ยเดี๋ยวเขาจะไปเรียนต่อแล้ว
ใช่ฟ้าจะไปชุบตัวค่ะ
มีแคมเปญพิเศษของทางรินด้วยใช่ไหมคะวันนี้
ใช่ค่ะ วันนี้คือ It's a Bo Day นะคะ เป็นเป็นคอลเลกชันนะคะ
สินค้าเข้าเฉย
ใบนี้เลยค่ะ <laughs> ก็เป็นคอลเลกชันที่เราได้มาร่วมทำงานแล้วก็ร่วมถ่ายแบบกับทางลินค่ะ ตอนนี้ก็เป็น new collection เลย แล้วเขาก็ไม่ได้มีแค่ของโบ ก็จะมีเป็นในลายของผู้ชายด้วยเพราะปกติคนก็จะคิดว่าลินเนี่ยอุ้ย
มีแต่ของ
ผู้หญิงทั้งนั้นแต่ครั้งนี้ของผู้ชายสวยมาก
ผู้หญิง เออ
อ่ะอย่างของโบใบนี้พิเศษยังไง
ใบนี้นะคะ
อ่ะเอาเลยค่ะคุณลูกค้าขายังไง
ลูกค้าค่ะนี่ฟังเสียงนะคะ
เออ
ใบนี้ค่ะชื่อไอว่านะคะ ตัวนี้ก็คือจะมีความ luxury a little bit luxury
เออ
and
ว่าใคร
a little ฮะ
ว่าใคร
ว่าไอว่า
ไอว่าอ๋อไอว่า
ใช่ ไม่
ไม่ได้ว่า
โอ้ยท้อใบนี้ก็จะอย่างที่เขาบอกค่ะ ก็จะมีความสวยแล้วก็มีความ modern แล้วก็ติด luxury นิด เพราะว่าตัวนี้นะคะ material เขา is a gold chain
ว้ายแปลว่าแปลว่า
แปลว่าอืมไปเลยน่าจะชิน ใบนี้ค่ะ
สะพายแล้วมันสวยแค่ไหนคะ
อู้นี่สะพายแล้วเป็นไงล่ะยังไม่สวยใช่ไหมอีกนิดหนึ่งนิดหนึ่ง
สะพายแล้ว
สวยแล้วนี่สวยเลย
พี่เปลี่ยนแว่นไหมหรือยังไง
อาจจะเป็นที่เลนไม่ดี
สะพายแล้วสวยเหมือนโบเลยไหม
เออ
โห หนูว่าสวยกว่า
เออ
อุ้ยงั้นต้องซื้อละ
งั้นต้องซื้อละโดยเฉพาะพีท
ต้องมีต้องมี
ไม่แล้วมันต้องสามารถถือได้หลายแบบด้วยไหน
ไหนลองถือ
เจดาลองถือ
ดิลองถือดิ
เอาอีกแล้ว
ฝากฝากเขาถือก็ได้ เออ
ก็ออกไปเลย
เฮ้ยโอ้เฮ้ยเฮ้ย
เป็นไง
โคตรสวย
งานนี้ไม่ได้จ้างกู
ค่ะ
เออ
สะพายกระเป๋าสะพาย
ใครสนใจ
สำหรับใครที่สนใจนะคะก็มาช้อปปิ้งกันได้ค่ะที่ลินนะคะ
จ้ะ
ทุกสาขาทั่วประเทศไทยเลยค่ะ หรือว่าถ้าของเยอะจัดก็จะที่นี่เลยค่ะ ที่เซ็นทรัลลาดพร้าว
ลาดพร้าวมีว่ากี่สาขาบอกเขาไป
มีทั้งหมดนะคะ กี่สาขานะคะคุณพี่
หลายสาขา
หลายสาขาทั่วประเทศ
ก็เขาบีบเอามาแค่นี้
ตามบีบตามบีบ
โบช็อปบ่อยไหมลิน
ค่ะ
เรามาช็อปบ่อยไหมลิน
โอ้โห เรียกได้ว่าเขาเขาออกตลอดเวลาดูว่าบ้านหลังที่สอง
เขามาทำอะไรเขามาทำอะไร
เขาส่องกระจก แล้วก็เลยออกไป
เขามาซื้อมาช้อปปิ้ง
เขามาซื้อสิพี่
เออ
คอลเลคชันใหม่เขาต้องอัปเดต
อ่ะถูกต้อง
เพราะว่ากระจกในร้านเขาสวยจริง
อ่า
รองทงรองเท้ากระโปรงกระเป๋าแว่นตรงกระตาเออเมื่อกี้แต่แว่นตาสวย
มีครบ ทุกอย่าง
ใช่ไหม
ใช่
เห็นหยิบใส่กระเป๋าไปแล้วอันหนึงนี่
เอ้า อย่าไปว่าเขาอย่าไปบอกคนอื่น เพราะว่าไอว่านะ
เออ
เมื่อกี้เมื่อกี้ไปดูแล้วแบบมีแบบเล็งเล็งไว้กี่อัน
โห
ที่จะหิ้วกลับบ้าน
โบอ่ะจริงๆอ่ะ
one this one
um I take oral
โอเค
ว้าย
Yes.
อุ๊ยสำเนียงดีมากเลย British
British accent.
โอ้ว้าว British accent
Accent.
เอ้ย
ต่อไปพูดภาษาอังกฤษหมดเลยนะ
อะไรติดในคอ
ยอยอ um I can you I, I can speak English.
อย่า
ยาวไปเลยนะ ยาวทั้งไลฟ์เลย
Yeah, yeah, I can.
เออเออ
ใครขึ้น
Can you introduce your product นะ
My product is a bag.
อย่า
Yes, not turn around. It's a bag, just bag นะ
อย่า Not same ค่ะไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันคนละแบบ
คนละแบบ Yes, yes. And this one is glow. This one is ivory.
เออ
Yeah.
วันนี้ธีมลูกค้าต้องการติดแกรมไหมติดตลก
What are you talking about? I'm not the same.
Oh, sorry, I'm saying
สองวัน
ซ้อมไงซ้อมเออจะ
เข้าสู่
ไปแล้ว
มี ห้าสิบสาม สาขาด้วยมี
ห้าสิบห้าสิบ
อุ้ยอันนี้เหรอซิ
ห้าสิบสามสาขา
ห้าสิบสามเอ่อ fifty three เอ่อ fifty three
เอาไปอย่าอย่า อย่า fifty-three
fifty three store.
Store
Yes.
In all Thailand.
In all Thailand.
Yeah.
Your
Thailand, Thailand.
Oh, Thailand.
เออ
Yeah, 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 Thailand. Thailand.
No, no, no. Thailand.
Thailand.
Yeah.
โอเค
เราเป็นภาษาไทยบ้าง
เออเราเป็นภาษาไทย
ฝากฝากฝาก
ภาษาไทยหน่อย
เยอะ
ไทยไทยได้แล้ว
ภาษาไทยค่ะ
ฝากเป็นภาษาไทยครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเรามี ห้าสิบสาม สาขานะคะ ในประเทศไทย
จ้ะ
อืม
อ่ะใช่เลย
ไปช็อปกันได้ไป
ตาม
มา
เชิญชวนเชิญชวน
มาชมกันได้เยอะค่ะสำหรับใครที่ยังหาสไตล์ที่ใช่หรือว่าแนวที่ชอบไม่เจอนะคะ มาเจอกันได้ที่ลินค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอามามา
ห้านาทีแล้ว
เอาให้เยอะเหรออุ๊ย
อีกสองวันเดินทาง
น้อยไป
อะไรนะคะ
ถามเรื่อง
สองวันเดินทางภาษาอังกฤษคล่องเลยด้วย
โอ้โห เราจะคล่องในงานค่ะ เพราะว่าเราไปเรียน
เออ
เราจะไปเอาภาษาอังกฤษมาต้องสองเดือนกลับมาแล้วคล่องเลยแน่นอน
อ่าอันนี้คือนี่ขนาดยังไม่เริ่มนะเนี่ย
โอ้โหก็มั่นใจเกินฟังยังไม่รู้เรื่องเลย
แต่ว่ากลับมาคือสามารถรับงานแบบ interview ภาษาอังกฤษได้เลย
Yes, I can interview อะไรล่ะ I can interview myself
อ่า
and everything in your products.
อ่า
I can interview everything
เออ
every time.
สัมภาษณ์ product ทำไมประเด็น
รู้แล้วว่าทำไมต้องไปเรียนต่อ
เข้าใจยังเข้าใจ
เข้าใจแล้วว่าทำไมต้องไปเรียน
ใช่
สำเนียงได้ก็พอเนาะ
อ่ะ yes.
อย่าทุกวันนี้คือฝึกกับอเล็กทุกวันไหมเวลาคุยกัน
คือเขาว่ากันว่าแค่สำเนียงถูกต้องฝรั่งก็เข้าใจ
โทรศัพท์ เออ
โอเค
Yes.
เป็นไรอ่ะ
ซ้ำนี่ละกูกลับมาเป็นตัวเองเถอะ
อุ๊ยกล้องมันชัดจังวะ
ขอถามเรื่องที่จะอันนี้จะเอาเป็นเรื่องเป็นราวแล้วเนาะ
เอออ่ะ
หมดแล้วหมดแล้ว
กลับสู่ข่าวคราว
ซึ่งก็ยากด้วย
อ่าที่เราจะ
เอ ไอ เอ ไอ เอ ไอ
เอ ไอ
ยังไงเกิดอะไรขึ้น
โคตรจะท้อเลยพี่มันแบบ
ทำไม
คือแต่ทำบางทีก็ทำให้มันไม่เหมือนกันเลยเนาะแต่ละตัวเสื้อนงเสื้อในอย่างเงี้ย
เขาเอาเราไปตัดต่ออะไรยังไง
มันจริงๆอีเวนต์นั้นน่ะก็คือพี่ๆทุกคนก็ไปแหละมันคืออีเวนต์งานดรเมคลินิก
อ๋อ
ก็คือ เอ เอ็ม International Hospital
อย่า
Yeah ซึ่ง
เห็นปะล่ะมันออกเอง
หมดแล้ว
เฮ้ยเราจริงจังได้ไม่กี่นาทีหรอก
เออ
ก็คือมันเป็นตรงที่เราอยู่ตรงหน้า backdrop ของของโรงพยาบาล
เออ
และแต่ว่าเขาชุดวันนั้นใส่สีขาว
เออ
สำหรับใครที่อยากจะทราบนะคะ ว่าตรงนั้นเป็นอะไรยังไง
คนที่ใส่ใจ
คือฉันจะไปนั่งใส่บาร์ทำไมตรงที่มีสปอตไลท์ส่องอยู่
เออ
คือแบบแล้วคนก็บอกว่า โห สมัยตั้งแต่แบบนู่นนี่นั่นอ๋อเป็นคนแบบนี้เองเหรอบอกเดี๋ยวนะ <laughs> ไอ้พวกที่มันเขาเรียกว่าอะไรอะ
คอมเมนต์
ไอ้พวกที่มาคอมเมนต์อะไรเงี้ยไอ้มันไอ้พวกที่มีตรรกะแบบเนี้ยหรือว่าไอ้พวกที่อยู่ในโซนของไอ้พวกเอ่อถ้าใช้คำภาษาดูไอ้พวกเลี่ยนงูนอะเนาะ
เออ เออเออ
มันจะแบบ
พวกมีอารมณ์พวกมีอารมณ์
เออพวกแบบ
ใช่
พวกหมกมุ่นหมกมุ่น
ไอ้พวกหมกมุ่นอะ
เออ อันนี้ดีกว่า
แหมเออไอ้พวกหมกมุ่นอะมันได้โอกาสพิมพ์มันก็จะพิมพ์
อืมอ่า
เออ มันก็ก็หลูก็เลยรู้สึกว่า สมองก็อยู่นี่
อืม
ตาก็อยู่นี่ทำไมถึงคิดได้แต่อะไรอยู่ข้างล่างหมดเลย
อืม เออ
ไม่ขึ้นสูงสักทีสมองก็มีทำไมไม่ขึ้นสูงเลย
เออไอ้ด่าเขาใช่ไหมอย่ามามองทางนี้เยอะ
ด่าไม่ด่าหรอกหนูก็ชื่นชมนะเขาก็เก่งนะ ก็ถือว่าเป็นการใช้ เอ ไอ ที่ที่ที่เหมือนมากๆเลย
แต่มันผิดทางไงผิด
แต่ไม่ใช่อะไรทำเล็กไปหรือเปล่าคะเนี่ย
เออคืออันนี้คือเพิ่งโดนเลยหรือว่าโดนมานานแล้วโบ
จริงๆมันก็โดนมาหลายครั้งแล้วค่ะ แต่ว่าครั้งเนี้ยคอมเมนต์มันเริ่มแบบว่าเกินเกินเหตุไปนิดนึงเริ่มเริ่มแบบว่าคิดไปเอง
เออเออ
เริ่มไปแบบ เออมันมันมันเกินเลยอ่ะ
เออ
เขาทำหลายภาพนะที่เราเห็นที่เราไปเจอ
หนูว่าส่วนตัวหนูเพิ่งเห็นเอ่อภาพนี้ครั้งแรก แต่ว่าอันอื่นจะเป็นแบบว่าคลิป แล้วก็เอามาบอกมาพูดประมาณว่าแบบโหยวาสนาคนนั้นวาสนาคนนี้
เออ
ขาวเนาะเนียนเนาะ
เออ
ว้าวโหบุญพาแม่ให้มา
เออ
เนอะบอกบอกว่าเห็นตลอดพวกนี้
คือแรกๆหนูก็ไม่ได้ว่าอะไรนะหนูก็แค่รู้สึกว่าเออมันมันก็จริงที่เขาพูด เพราะว่าเราก็สวยเชียร์ไปจริง
ไหนบอกจริงจัง
ก็จริงจังแต่ก็ก็รู้สึกว่าก็คือถ้าถ้าจะพูดเกินไปขนาดนี้คืออย่าลืมนะคะ ว่าสิ่งที่หนูมีอ่ะแม่พี่ก็มีเหมือนกัน
เออ
แต่ภาพนี้ใครส่งมาให้อะครับหรือว่ารู้ข่าวจากไหน
คือคนใกล้ตัวแหละ เขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันคอมเมนต์เริ่มแบบ
มันคุกคามเกินไปแล้ว
เกินเลย ใช่ ก็คือของแบบนี้ก็ควรจะต้องกลายเป็นตังค์บ้าง
อ่า
ช่วงนี้เราจะได้ไปบินต่อจะได้ไปต่อยอดกันมีตังค์เพิ่มอะไร
อ่า อ๋อจะไปค่าตั๋วเครื่องบิน
อันนี้คือเราดำเนินการไปคนท
เจอแน่
อ่า
ไอ้พวกพิมพ์เก่ง
อันนี้คือฟ้องไปไปไปกี่คนดำเนินคดีไปกี่คน กี่
จริงๆอะเท่าที่ทำได้เนาะเท่าที่ทำได้ เพราะว่าเงินชั่วเนี่ย ก็ควรจะเอาเงินตรงเนี้ยไปช้อปปิ้ง
อ่า
อุ้ยอยากซื้ออะไรดีนะ
เออไม่แต่ก่อนอันนี้คือ
โบจะฟ้องคนตัดโบจะฟ้องคนตัดต่อภาพ
หรือว่าคนโพสต์
คอมเมนต์คนแชร์คนยังไงบ้างคะฟ้องใครบ้าง
จริง ๆ ถ้าทำได้ก็อยากทำหมด เพราะว่าก็ควรจะมีสติในการคอมมงคอมเมนต์มากขึ้น ไม่ใช่ว่าจะใช้ส่วนล่างคิดอย่างเดียว
เออ
เลือดอาจจะลืมไปเลี้ยงสมอง อาจจะไปเลี้ยงช่วงล่างเยอะเกินไปนิดนึงก็เลยรู้สึกว่า
คนอีสาน
แหมแล้วค่ะคนอีสาน
เออ
สอเสือสอสางก็คือกัน
เจ้า
อันนี้เราจะจริงจังกันกี่โมงเลย
จริงจังอยู่
สัมภาษณ์อาจจะดูไม่จริงจัง แต่ที่ในศาลเรียบร้อยละ
คือยื่นฟ้องไปแล้ว
ยื่นฟ้องไปแล้ว เดี๋ยวทางพี่ๆทีมไอทีที่เป็นคุณตำรวจสุดหล่อทั้งหลายนั่นแหละนะคะ
อ่า
ก็น่าจะได้ดำเนินการเรียบร้อยแล้วน่าจะเจอไอ้พวกลุงโรคจิตนั้นกันเยอะเลย
ที่ list ที่ list ไว้ที่แบบจะฟ้อง
พี่ว่าเอาเท่าไหร่ดีคะ
เอาให้พวกเขาแบบสะดุ้งไปเลย
หนูว่าคนละแสนน้อยไป
เออมูลค่าเมลดาไม่ใช่เท่านี้นะคะ
เมลดาไปเท่าไหร่
ห้าสิบ
โหจมูกที่ทำมา
คำนวณคำนวณเป็นงั้นเลยเหรอ
ดังที่แบบแก้มา
เออ
จากตกเตียงแล้วงัดขึ้นมาให้ใหม่ก็
เออ
โหหรือว่าคนละล้านไปเลยให้มันจบจบ
อ่ะเราไม่กลัวเหรอว่าเขาจะไม่มีเงินจ่าย
เอ้า ตอนทำไม่คิด
อ่า
เออ
ตอนจะโดนไม่มีตังค์เหรอคะ
เออ
โซแซ่
หลายๆหลายๆเคสเขาจะมาร้องไห้นะเสียใจแล้วใจอ่อน
เออ กระเช้าเอาไหมกระชงกระเช้า
ไหว้สวยๆได้ไหมไหว้สวย
มีน้ำตรงน้ำตาแล้วนะ
ปกติก็ไหว้พระอยู่แล้ว ไม่ต้องมาไหว้หนูหรอกค่ะพี่ กระชงกระเช้าก็มีช่วงนี้ยังไม่ป่วยไม่อยากได้แต่ว่า
เขาร้องไห้อะ
ถ้าเขาร้องไห้ ก็จะขอยืนดูแล้วก็ชื่นชมสักนิดนึงเพราะคนที่เจ็บไม่ใช่พี่ค่ะ
เออ เออโบอันนี้อันนี้เรียกว่าล้างบางไหมเพราะว่าก่อนนี้ไม่ค่อยเห็นโบแบบฟ้องใครจัดการอะไรอย่างเงี้ย
แบบเวอร์ชันนี้เลย
ก็คือเมื่อก่อนอะอาจจะคิดว่าถ้าพวกพี่แบบเลียนงูนก็อาจจะเข้าห้องน้ำไปซะให้มันจบ
เออเออ
แต่อันเนี้ยหนูรู้สึกว่ามันไม่จบ คือพวกเองพูดกันได้ ฉันก็จัดการได้เหมือนกัน
อ่า
อืมอย่าเพิ่งรีบลบนะจ๊ะไอ้พวกคลิปที่มันมีนมเนมของฉันไว้อยู่เนี่ยที่เอาไปว้าวเอาไปหูกันน่ะ
แสดงว่าหลายคนใช่ไหมโบที่ list ไว้ที่เราจะฟ้องหลักสิบได้ไหม
เยอะค่ะหนูว่ารอบนี้หนูซื้อบ้านได้เลยอะ
โอ้โหกะรวย
กะรวยรอบนี้แหละ
อะไรคือจุดแตกหักที่ทำให้โบรู้สึกว่าแบบต้องดำเนินกับ
ที่มันมาแตะเราแล้วเราทำให้รู้สึกว่าฉันต้องลุยแล้ว
ใจดีตลอดเลยอะ
คือเราอะใจดีมาตลอดแหละค่ะ แล้วก็เข้าใจด้วยว่ามันมันเป็นเรื่องปกติของของการที่คนจะเห็นว่าเราเป็นวัตถุทางเพศ เราเลยรู้สึกว่าสิ่งเนี้ยมันไม่ควรจะเกิดขึ้นกับใครก็ตามไม่ว่าจะเพศไหนก็ตาม คือเขาสวยในแบบของเขา เองอย่ามาเลี่ยนงูนกัน คือเก็บไว้ในใจได้ไม่จำเป็นต้องพิมพ์ ไม่จำเป็นต้องปรับอากาศ เพราะว่ามันไม่ดีกับตัวเราด้วยหนึ่ง
อืม
ตัวเขาเองก็ไม่ได้ดูดีขึ้นด้วย
อืม
มันดูแบบ ไม่เจริญ ก็เลยรู้สึกว่าต้องเจออะไรแบบนี้บ้าง อย่าอย่ามาเล่นกับสิ่งที่เขาเกิดมาแบบนี้
อ่า
มันเป็นสิ่งที่เขามีอยู่กับตัวอยู่แล้วอะรู้สึกว่าต้องโดนบ้างแล้วแหละ
อันนี้คือเราเคลียร์คิวขึ้นศาลรอแล้วเนาะ
หนูเตรียมชุดสวยๆรอแล้วล่ะค่ะ
ไปโบพอจัดการแล้วอะไรเงี้ยแบบดำเนินคดีแล้วอะไรเงี้ยโล่งขึ้นไหม
สบายใจขึ้นไหม
มันก็ยังยังยังไม่โล่งหรอกค่ะ เพราะว่ามันยังไม่ได้แบบว่า complete ร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้ามัน
เออ
complete ทุกอย่างก็อาจจะโล่งแต่ว่านี่ไม่ได้สร้างศัตรูนะคะ เพราะว่าพวกพี่สร้างกับหนูก่อน
แล้วแล้วฝั่งพี่อเล็กว่าไงบ้าง
อืม
ที่เรา
พี่เล็ก
ไหม
โบได้ส่งให้พี่เล็กดูหรือยังก็ไม่รู้เอ่อ
feedback กลับมาอย่างไรบ้าง
เขาเขาก็มีบอกว่าจริง ๆ แล้วมันก็เป็นเป็นเรื่องส่วนตัวของเราอะไรเงี้ยเขาก็รู้สึกว่ามันเราจะแต่งตัวยังไงก็ได้ เป็นแบบไหนก็ได้ พ่อแม่เรายังไม่ว่าเลย แฟนเรายังไม่ว่าเลยอะไรเงี้ยเราเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าเราแต่งตัวค่อนข้างจะ safe มากๆเลย
เออ
แต่สิ่งที่คุณอยากจะไปเห็นเพิ่มเติมก็ดันไปใส่ เอ ไอ เพิ่มเนี่ยก็เลยนั่นแหละค่ะก็
รอรับหมายศาล
ช่องช่องทางช่องทางมันมีช่องทางไหนบ้างที่เราฟ้องโบคือ Facebook TikTok หรือ ไอ จี หรือแพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์มเลย
ทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะ เพราะว่าใน YouTube ก็มีเอ่อใน
อ๋อ
Facebook ก็มี Instagram ก็มีบ้างแต่ Instagram จะน้อยแล้วก็จริงๆก็จะมีในเอ่อ
เออ
X ก็มีค่ะแล้วก็ในมันอ่านว่า
อืม
Thread เนาะก็มีเหมือนกันคือคอมเมนต์จ้างเลยบางทีก็สนุกกันจนลืมไปว่าคำพูดเป็นเงินได้เหมือนกัน
อืม อ่า
ก็คือไม่ต้องมาขอโทษขอโทษอะไรทั้งนั้นฉันไม่ฟัง
ไม่รับเนาะไม่รับคำขอโทษ
ไม่ไก่เกลี่ยไม่อะไร
ไม่ไกล่เกลี่ยทั้งนั้นค่ะหนูหนูรู้สึกว่าอะไรแบบเนี้ยคุยไปก็ไม่เข้าใจหรอกค่ะ เพราะว่าตอนคอมเมนต์เขาก็ยังไม่คิดเลย
อืม
ตัวพี่เล็กเอง
น่าจะไม่มีอะไรอยู่ในหัวเลย
ตัวพี่เล็กเองก็เห็นด้วยกับสิ่งที่เราจัดการใช่ไหม
อืม
เอาจริงๆนะตอนเนี้ยพี่เล็กอะยังไม่ได้เข้ามายุ่งกับเรื่องนี้สักเท่าไหร่ค่ะเพราะว่ายังไม่ได้คุยกันนางนางถ่ายภาพยนตร์อยู่หนูก็เลยรู้สึกว่าโอเค เรื่องเนี้ยมันก็มันก็เป็นเรื่องของเราด้วยแหละ เราต้องจัดการที่ตัวเองก่อน ถ้ามันจัดการได้ก็ก็จะดีกับตัวเราเอง
เออเออ
อ่ะฝากบอกเขาเลยเราหมายศาลฝากบอกอะไรคนเหล่านั้นบ้าง
ฝากบอกเลยลูก
อย่าเพิ่งลบคลิปนะคะ อย่าเพิ่งลบรูปนะคะ อะไรที่ตัดต่อหรือว่าเรื่องที่เขียนแต่งขึ้นมาเนี่ย
อืม
อย่าเพิ่งลบนะคะ เก็บไว้ก่อนเนาะแบบกำลังสร้างบ้านอยู่พอดีเลย
ไม่ถึงเขาลบถึงเขาลบเราก็เก็บหลักฐานไว้หมดแล้วใช่ไหม
แคปไปหมดแล้วค่ะ
เออ
แล้วในอ่าฮะในด้านความปลอดภัยล่ะด้วยความที่เขาพูดถึงในแง่แบบ
คุกคามเรา
หนูต้องเพิ่มความปลอดภัยอะไรไหม
เอาจริงๆนะ คนที่เจอตัวหนูอะเขาไม่ค่อยกล้าทำอะไรหนูหรอก เพราะว่าหนูเป็นคนเสียงดัง แล้วก็เป็นคนพูด แบบถ้าใครเข้ามาใกล้เราก็พูดอยู่แล้วอย่างเงี้ยต่อให้ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายที่แบบว่าทำเกินเลยกับเราอย่างเงี้ยบางทีอาจจะเดินมาแล้วก็แบบจับก้นบ้างอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ
หรอ
คุณพี่จับก้นทำไมเนี่ยจับก้นหนูเหรอ
เออ
นุ่มไหม
เออ
ดีใช่ไหมคะ ขอจับคืนบ้างสิ
เออ
อะไรอย่างนี้
เออแล้วแสดงว่าเราเคยโดนคุกคามถึงตัวเบอร์นั้นเลยเหรอ
เคยมีค่ะ บางทีแบบ
ผู้ชายผู้ชาย
ทั้งผู้หญิงและผู้ชาย
อืม
เราคือผู้หญิงบางทีมาจับเราอ่ะ เราก็ไม่คิดเลยหรอกเราก็แบบ มาจับก้นฉันนะนี่แน่นี่แน่
เออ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 
เออเราเราก็ไม่ให้ได้เปรียบแน่นอนเรา
เออเอาคืน
แล้วผู้ชายอ่ะ
ผู้ชายถ้าเราพูดปั๊บอะก็จะมีพี่ๆช่างหน้าช่างผม
ช่วย
เตรียมตุบตับมันเลย
อ๋อเหรอมีมีทีมรวบ
มีค่ะมีทีมรวบ
มันโดนอย่างนี้มานานแค่ไหนโบหรือว่าตั้งแต่เข้าวงการหรือเพิ่งมาเป็นช่วงนี้
จริงๆก็ตั้งแต่เข้าวงการแล้วค่ะ ก็ก็มีมาเรื่อยๆแต่หนูแค่รู้สึกว่าตัวเองจัดการตัวเองค่อนข้างโอเค
อ่า คือด่าอยู่แล้วเป็นสายด่าช็อตๆอยู่แล้ว
ปกติหนูไม่ด่าคนนะ
โอ้จริงป้า
ปกติโบเรียบร้อยจะตาย
ใช่มันจะตายจะช็อก
ตามอีเวนต์ตามห้างอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
บางทีเขาก็เขามาในในในคราบของแฟนคลับก็มีแบบทำมาเป็นแบบว่าขอถ่ายรูปด้วยอย่างเงี้ยแต่ว่า moment ที่จับมันไม่ได้จับเอว
อ่าจับ
มันจับต่ำไปนิดนึง
เออ
แล้วก็เลยว่าเป็นไงพี่ก้นนุ่มไหมใหญ่ไหมอะไรเงี้ย
เออ
จับตาตุ่มอะไรอะ
แล้วแล้วเวลาเราถามเขาแบบนั้นเขาตอบว่าไงบ้างเขาแบบ
เขาก็
คุณ
เขาก็เหมือนมีจังหวะเจอของเขาอะไรเงี้ยเขาบอกโอ้ไม่ได้ตั้งใจค่ะอะไรเงี้ยอืม
พอเจอแบบนี้บ่อยแล้วคุณแม่ห่วงความปลอดภัยเราขนาดไหนครับ
แม่ห่วงอยู่แล้วค่ะ แต่แต่ส่วนตัวแม่ก็รู้แหละว่าอืมลูกก็จัดการได้อยู่ประมาณหนึ่ง
อืม
จัดการได้อยู่ประมาณหนึ่งเหมือนเหมือนแบบที่เจอในห้องน้ำบางทีก็มีมาทักอย่างที่เคยเล่าไปว่าแบบอุ้ยตัวจริงทำไม
อ่า
ก็ไม่ได้อ้วนนี่ก็ไม่ได้ตัวใหญ่แล้วก็เดินก้มดูก้นเราอะไรเงี้ยเราก็แบบว่า ไม่อย่ายุ่งกับหนูเลยค่ะไปเข้าห้องน้ำนะคะอย่างเงี้ยอืม
ไม่เวลาเข้าห้องน้ำสาธารณะหรือไปไหนมาไหนโบระวังตัวไหมหมายความว่าเวลาแบบเราโดน
ก็ประมาณหนึ่งประมาณหนึ่งเป็นคนเข้าห้องน้ำแล้วก็เรามีทั้งเสื้อทั้งกระเป๋าอะไรแล้วก็ปิด
บ่อย อ๋อ
ปิดลิปุ๊เนาะเอาไว้
เออ
เอาไว้
เนาะปิดไว้
เอ้าพี่ฟังออกเหรอคะ
เขาเข้าใจกันหมดทั้งประเทศแหละค่ะ
เราข้ามทั้งประเทศแล้ว
เออ
เห็นไหมหนูก็ไม่ได้พูดตรงตัว
เอออันเรียกมันรีได้ เอ ไอ ยังไม่จับ
หรือว่าบางทีแบบมองขึ้นข้างบนว่ามีใครชะโงกมาไหมอะไรเงี้ยหรือว่าตอนเราเดินเข้าห้องน้ำมีใครเดินตามเข้ามาไหมอะไรเงี้ยคือเป็นคนระวังแบบเป็นคนมองเห็นสามร้อยหกสิบองศา
แต่ก็ไม่ได้เป็นคนถึงขั้นแบบระแวง panic อะไรอย่างนี้
ไม่ค่ะไม่ไม่เพราะว่าไอคนที่มาดูเราอ่ะมันต้องกลัวเรา
เออ กลัวจริง
กลัวแล้ว
ความพร้อมหน่อยความพร้อมหน่อยค่ะจะไปต่างประเทศแล้วเธอทำงานจนวันวันจะบินแล้วเนาะใช่ไหมคะ
วันที่สิบเอ็ดที่สิบเอ็ดเดี๋ยวบินเดี๋ยวก็เดี๋ยวมีพี่ๆแฟนคลับไปส่งด้วย
อ๋อโอ้เหรอจะมีแบบ session แบบ hi bye ที่สนามบิน
แปลว่าอะไรนะพี่ hi bye
อ้าวนี่เป็นอะไรเนี่ยนี่จะไปเรียนอังกฤษอยู่แล้วดิ
เอ้าก็รู้ยังเราว่าทำไมถึงไปเรียน ก็ต้องไปเรียน
แบบว่าเออเป็นแบบ moment เล็กๆแบบ bye bye อำลา
อ๋อ hi bye bye
เป็น fan benefit fan benefit ไง
หนู ต่อหนึ่งไหม
เล็กๆน้อยๆ
ไม่ไม่ไม่ถึงค่ะแต่แต่วันนี้ถือว่าเป็น first time นะโอ้ย my first time
โอ้
ใช่เป็นการแบบว่าถ่ายรูปแล้วก็นั่งคุยอ่ะ
อ๋อเหรอ
หนูไม่เคยทำแบบนั้นกับพี่พี่แฟนคลับเลยเพราะส่วนใหญ่เขาก็จะแบบไม่ค่อยคุยเขาจะถ่ายคลิปเราอะไรเงี้ย
อ๋อ
เราก็ถามว่าเป็นยังไงบ้างคะ
เออ
เราถามเขาเขาไม่ได้ถามเรา เขาก็เขินๆนี่เออเป็นครั้งแรกเดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็น่าจะมี feel feel นั้นละค่ะ
เออ
ใจหายไหมคะอีกแค่ไม่กี่วัน
ไม่กี่วันแล้วไปแล้ว
ไปแล้วสองเดือนเนี่ย
หนูอาจจะไม่ใจหายแต่แม่ใจหายแน่ๆ
อ่า
ใช่ เพราะว่าเราเป็นคนไม่ค่อยแบบตื่นเต้นกับการแบบไปต่างประเทศสักเท่าไหร่อย่างเงี้ยมันก็ไปทำงานบ่อย
อ่า
อืมจ้ะอ๋อนึกว่าคุยกับหนู
แล้วแหวกหูดีไปหมดเออ
ฮะ
กลัวแม่ร้องไห้ไหมเราไปแม่แบบแม่ต้องคิดถึงแม่
อืม
ก็ก็คงร้องไห้ทั้งคู่แหละค่ะแต่ก็อาจจะเป็นแบบ
เออ
feel กลืนกลืนน้ำลายกลืนน้ำตากลืนทุกอย่างเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเป็นคนไม่ค่อยแบบแสดงอาการสักเท่าไหร่
เออแต่ส่งเนื้อแป๊บเดียว
ที่จริงเร็วมากเลยนะเพราะว่าใน
เออ
สอง เดือนเนี่ยค่ะอาทิตย์อาทิตย์สองอาทิตย์แรกเนี่ยก็คือผู้จัดการพี่เบิ้มกับทีน่าไปด้วยก่อน
อ๋อ
เพื่อเกิดเหตุการณ์อะไรแล้วยืนเอ๋ออยู่กลางลอนดอนก็จะได้มีคนช่วย
เออ เออ
แล้วก็ช่วงกลางๆเนี่ยก็จะมีอ่ะน้องเทศหนึ่ง
อ๋อ
น้องเทศไปอยู่ที่ลอนดอนแล้ว
อ๋อ
ก็เราอ่ะไม่เหงาแล้ว แล้วก็มีเพื่อนที่ไทยที่ไทยที่จะบินมาดูบอลด้วย
อ่า
ก็เลยแบบอืมกูไม่ได้พูดแล้วภาษาอังกฤษ
ไม่เราพูดภาษาอังกฤษกับเพื่อนเราพูดสิมันต้องฝึกนะ
ใช่ใช่
เออ
ก็ต้องฝึกแล้วก็เดี๋ยวสองอาทิตย์สุดท้ายพี่เล็กก็ตามมา
อ่า
ก็เลยรู้สึกว่าอื
ไม่ได้อยู่คนเดียวเลยสักที
น่าจะไม่ได้อยู่แล้ว แล้วก็ที่ที่โรงเรียนก็มีน้องที่เป็นน้องคนไทย
อีก
ห้าคน
อ่า
โอเคไม่ได้พูดละ
ก็เลยว่าเอ๊ะ
จะได้ไหมเนี่ย
น่าจะน่าจะน่าจะพูดไทยเลยล่ะ
กลับมาไทยชัดกว่าเดิม
ใช่
เออ
ได้เปลี่ยนบรรยากาศ
เหมือนไปพักร้อนนะเหมือนไปพักร้อน
ไม่เป็นไรเนาะสองเดือน
อันนี้เคลียร์งานให้เรียบร้อยหมดแล้วเนาะ
เคลียร์เรียบร้อยค่ะ แต่จริงๆ เหมือนจะมีงานที่ต้องบินกลับมาทำด้วย
อ่า
เป็นแบบถ่าย แต่ก็ไม่แน่ว่าจะได้ไหมหรือว่าอะไรยังไง ต้องรอดู
confirm
ใช่
แต่ก็สามารถถูกไหมล่ะที่เราบอกว่าเรากลับมาได้
ก็ทำได้ก็ทำได้ค่ะ ซื้อตั๋วให้หนูดี
เอองานถ้าค่าตั๋วคุ้มค่าตั๋วก็มา
ใช่
แล้วช่วงนี้คุณเล็กติดถ่ายหนังพรุ่งนี้เขาเคลียร์คิวไปส่งปะ
เคลียร์ค่ะ เพราะว่าเขาถ่ายวันนี้วันพรุ่งนี้แล้วก็ สิบเอ็ด ก็เดี๋ยวมาส่งเพราะมันช่วงเช้า
อ๋อ
ตอนเย็นก็ไปทำอะไรก็ได้
สองเดือนที่จะมีที่จะเกิดขึ้นคาดหวังกับภาษาขนาดไหนจะได้แบบประมาณไหนเลเวลไหนดี advance
เอาจริงๆนะ แค่สั่งกับข้าว ฟังเขาเข้าใจว่าเขาพูดอะไร
ก็ดีแล้ว
ก็บุญแล้วพี่ เพราะว่าสำเนียง British accent มันมันยาก
อืม
มันค่อนข้างจะแบบโอโอกลมๆแบบ
เออเออ
ช็อตช็อตช็อตไปหมดอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบ จะจะได้เร็วได้ช้านี่คือขึ้นอยู่กับบุญวาสนาเลยของหนูในตอนเนี้ย
ถือเป็นประสบการณ์เนาะ
หรือจะไปสักห้าเดือนดี
ไม่ต้องทำมา จริงๆจริง ๆ ตอนแรกวางไว้สี่แต่ก็แบบ
สองเดือนนี้
ไม่อยากคุยกับเราแล้วหรอ
รีบค่ะเดี๋ยวเธอมีใครอื่นต่อ
นั่นแหละค่ะ
เออโอเค
โอเค
เดี๋ยวมาคุยกันใหม่นะคะ
เอาไปนว่าเดี๋ยวไว้ถามตอนหลังกลับมาดีกว่า เพราะว่าเรื่องไปเรียนอยู่อย่างนั้นทุกรอบ
ก็ออกงานทุกวันเลย
เบลดาก็นี่นะ
ต่อไปโบจะพูดแต่ภาษาอังกฤษใกล้มากใกล้มาก
หนึ่งสองหนึ่งสองโอเค
ตอนนี้ต่อ